นาริตะจังมาลองนั่งรถบัสจ้า
อุ้ยแดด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 
เปลี่ยนฝั่งไหม
ชุบนี่แน่ ขี่ไก่โป หนูอยู่ปอขี่ไก่โป ยังบ่ทันโตเป็นสาวอาณาขาวคันลัน
เข้ามาลองรถบัสใหม่พี่น้อง
เห็นคนบ่น่ะ
เห็นแล้วเนาะ
ยังบ่ทันโตเป็นสาวหน้าขาวคันลัน
FC มายินดีด้วยค่ะเขาดู 5,000
อ่ะยืนขึ้น นี่ เย้
โอ้คันใหญ่มากนะข้างในเนี่ย คุณตาก้านอยู่ไหมเนี่ยให้คุณตาก้านมาบีบแต่ให้หน่อยสิ
ไปหาตากัน
รถแดนเซอร์พี่น้อง ขับขี่ปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กว้างขวางกว้างขวาง
จืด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 
จอดบ่ ตาการอยู่นี่บ่ใช่ป่ะ
ตาก้านอยู่ไหมตาก้าน
เห็นลงสีบ่
ตาก้านอยู่
โอ้อยู่ตัวนี้
เออเอาให้คุณตาขึ้นมา
มานั่งเจิมเขานะ
บีบแต่ให้นะเร็วๆ ไปเอิญพ่อเรามา
เธอได้สถานเนี่ย เปิดประตูให้พ่อลุง เปิดประตูให้หน่อยจ้ะ
ไปเรียกตาก้านมา
กดค้างเลยจ้ะ สลัดตาก้านนะ ตาก้านยังหนีบ่
บ่อยู่
เอาบ่อยู่ดิ พ่อใหญ่ก้านบ่อยู่ ป้าเจียวอยู่บ่ป้าเจียวอ่ะ พ่อใหญ่พ่ออันคุณตาก้านไปบีบแต่
แล้วมาเรียกเนี่ย
มือแรกเนาะ
อีหนูเลยบ้านนี่
คุณตา อยู่นานละไปเบื้องนั่นน่ะเรียนเอารถเที่ยวรถบัสอยู่นั่นน่ะ ตัวคุณตาไม่อยู่
เอา มองเนี่ยแหละนะหนูนอนเนี่ยแหละนะ
อยู่นอนนั่นแหละแต่ว่าได้ขี่รถกัน
ไปที่ขี่ทางลูกไหม
อยากนอนอยากนอน
ต้องมาเอาแม่มาส่งหมดด้วย
ทำไมกันลับได้นี่
เป็นตื่นพอละมั้งนี่เลย
อยากนอนได้นี่เห็นว่า
จะได้ตรวจแต่ลูกใส่ของน้องหนูนะ
ตอนนมอยู่บุญ ไปว่าลูกบิดกัน
ไป
ผู้ใดก็ได้ขี่รถแถวว่า ไปหาเขาไปสร้างลูก
ป้าเดี๋ยวหาของไปสั่ง
ดันค้างเลย เย้ FC ว่าไงบ้าง
ยินดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ รถคำคูณขนเงินขนทองค่ะขอบคุณค่ะ ขี่ไก่โปอ่ะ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 หนูอยู่
กลับบ้านจ้าเรา
ยังบ่ทันโตเป็นสะ
สิแจกทองเด้อพี่น้องเด้อจะหน่อยนี่
ขี้เขาวัด
ฮะ
ขี้เขาวัดเลย
นุ่มบ่ได้เตรียมมาเด้
เอาบ่แม่นก็ขี่เขาไปวัดแล้วก็เอามันจะซื้อ
อ๋อ โอเค
จังอันนี้
ลูกเธอไหม มาทัศนศึกษา ขี่เข้าไปจะเอาไว้ก่อน ซื้อๆติ
ผ้าม่านก็ต้องไปอันเฮ็ด
แม่น
จ้า เพราะว่ามันบ่ทัน รถมันเพิ่งมาส่ง พ่อยังมีเฟซมีไลน์อันผู้นั้นบ่ ที่ว่าเฮ็ดบ่น่ะ เฮ็ดอันผ้าม่านน่ะ
มี
เออ
ขี่เข้าวัดเพื่อความเป็นสิริมงคลพี่น้องป้องไป โอ้ ที่นั่งแม่ต้อยป่ะนี่ บักม่วง <laughs> กรึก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  พอดีมากลับรถในวัดพี่น้อง ก็มาขี่เข้าวัดเป็นสิริมงคล ผ้าม่านบ้านติดพี่น้อง โอ้คือ
แม่จ๋า จ๋า
กลับเลย ถอยกลับเลยบ่ อ้อมกลับเลยเนาะ
เออ อ้อมกลับเลย
อ้อมกลับเลยพ่อลุง
แม่จ๋า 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 จ๋า
21 ที่นั่งรวมคนขับด้วยจ้า พี่น้อง
จ๋า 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 จ๋า
เจ้าของรถบัสบ่นี่ นี่บ่เจ้าของธุรกิจนะ มาปวดเถอะ
จ๋า จ๋า จ๋า
ประตูออโต้พี่น้อง เธอขับรถแต่งตัวห้องกลัวขนาดนี้คือสิดีเนาะ เรื่องใด ฮะ คือสิหูทางอยู่
ลูกมันสิวิ่งได้ลูก ไอ้พ่อถือได้
พายเบิ่งข้างหน้าได้ไหม
อึดจึง
มองนี่ก็เก็บของได้หลายเธอมองนี่ นี่
อู้ อู้ ไปเลยลูกพี่ อู้
ยายทวดพอดีผ่านยายทวดแบไหม
ปรบมือ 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 ปรบมือปรบมือ
ทวด ผ่านทวดพอดีแบะทวด ให้ทวดขึ้นมา นิดหน่อย FC ดูนะพี่น้องนะว่าบอ ทวดนางน้อยอ่ะ
อ่ะ ยืนขึ้น หนึ่ง สอง จ้ำ เฮ้ จึง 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 จึง
มันก็คือรถตู้นี่บ่พอลุงแม่นบ่ แค่มันใหญ่ขึ้นซื่อๆเนาะ
จึ๊ดจึง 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 จึง จึง
ข้างหน้าคืออย่างเสื้ออันนั้นขาวๆ เพื่อนน่ะ กระดาษมันยัง
จ้ะ
แม่น้องสาวยังว่าพ่อข้าวแล้ว ข้าวแล้วสิลำตัดดอกก้อย สิลำตัดดอกก้อย สิลำเกี่ยวเหนียวพันแต่ก่อนนั้น
ตอนนั้นผู้ลำเกี่ยวผู้จริงหักเราจะสองเพลงหักต่อกันผู้ลำเกี่ยว ลำคืนเดียวพี่ก็ละซ่อนเป็นก่อน ลำคืนเดียวพี่ก็ละซ่อนเป็นก่อนละพี่ก็ มันเงินแก่มันไปก่อน แบบนั้นพี่ลำเกี่ยวพัฒนาเขาก็ได้เมื่อมา
ใส่บ้านยายทวดเลยก็ได้
ปั๊บปั๊บปั๊บ
จะลงไปเรียกคุณยาย
ปาบปาบปาบ
ชิดชายชิดชายเลยจะไปรถมี
ชิดชาย
อันนี้จะเอาบอดี้ใจถือไปนั่
ถือไปน้ำเลย
เนี่ย
เออ
กล้องนะเออแย่นปะ
เออ เปิดค่ะ
โอ้ยมา ย่ายอยู่บ่ คือมานั่งรถให้แน่ยายทวดน่ะ สวัสดีจ้า พระน่ะพระใหญ่น่ะมาคืนแน่พระใหญ่น่ะ
เอาเส้นละไม่กันเท่า
อันพิธีรีตองเขาจะมาที่หลัง อัน
จังอันนั้นโอ้ย ตั้งใจเก่ากับท่านนะเบิดส่งท่านโหดเบิดใจล่ะ เมื่อนี้ป่วยพร้อมตัว
เป็นยังล่ะ
ป่วยบักไล่โหลดแต่เมื่อคืนเกือบบ่
ยาย
เกือบอยู่ใส่ล่ะเจ้าเกือบย้ายอยู่ใส่ล่ะ
คืน
ยายทวดใส่เกลือบ้าน
เอาให้นะ
ตัวแล้ว
หมู่บ้านนี่ย่างกลับบ้านป่วยแล้วดิ
โอ้ยพอนุนาริตาทน
ฮะ
ได้เอ๋
บ่ยันย้อนย่างหมู่บ้านนี่บ่เลยป่วย
เอาหมดนี้
ป่วยใจให้พร้อม
บวช
ป่วยยังก่อ
ป่วยใจให้เบิดขึ้นขึ้น ว่าลูกก็ใจเศร้าแล้วเศร้าให้พ่อเศร้าให้
โอ้ขึ้นหอดลูก
พ่อใจจัง เสียใจ
คุณหอดแม่คุณหอดลูกสาวเพิ่นโอ้ระวังเด้อ
แม่ ตั้งแพงแม่ตั้ง เอามาเริ่มได้บ่ล่ะยาย
อันมาอันนี่แน่มาซอยย่ายนะ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ด่าแน่ต้องด่าคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ด่าแง่
<laughs>
ได้เอ๋คนสวยไป
เริ่มสละละ อ้าว
อ้าวนั่งเป็นสิริมงคลสิ
อ่า นี่รถหนูไงคะรถหนูนาริตะไลท์ค่ะ ปากคอ มันคือปากคอพี่เหรอมันเป็น
ยินดีด้วยนะคะแม่แพรว
คุณค่ะ
โอ้ก็เลยโซเฟอร์ดีแท้
โซเฟอร์ประจำตัว
นะ
โซเฟอร์ประจำตัวบอด
โอ้ กันโอ้ อ่ะ นะพี่เซ็นรถแล้วอ่ะเดินเดินอ่ะเดินชมไป เดินชมเดินชม
โอ้ คนสวย
อันใหญ่มาก
กว้างมากพี่น้อง 21ที่นั่งรวมคนขับ นั่นว่าแย่กันหางเครื่อง อ่ะพอจะเพี้ยวมากเมื่อกี้นี่
รอได้ นอนแล้ว
เราได้แต่อย่างนอน บ้านเรียกแขกตรวจแล้วก็แซ่บแซ่บ
ย่างเบิ่งอยู่บ่ยาย ย่างเบิ่งอยู่บ่
ชมบ่ ชมบ่
โธ่
เออ ชมแน่
มันก็ลีอยู่นั่นน่ะเนาะ
เอาพาทวดเดินพาทวดเดินไป
กว้างก็รถตู้อยู่แม่นบ่
ไปโอเคโอเคไปเดินกับทวดระวังเด้อหลานยายอยู่ข้างหลังเด้อ
เธอนั่นจับลูกไปมันบ่เห็นเด้
สิเอาไผระวังผู้เฒ่าก็เด็กหน่อย
นั่นจับยายหน่อยมัน
ดึงส่งยายทวดเฮียดากเด้อ
โชว์ดากผู้เฒ่าเด้
อันนั้นดีคือหยัง โอ้ลูกหลานไปใส่ไปได้ เด้อ นั่นหัวหอกหัวแดง โอ้ยคนสวย แต่ช่วยเรา โอ้ยช่วยเราเด้อ
ไปไหน
ไปตายใส่มันก็ไปบ่ได้สู้ขึ้นมาตาย ตายสิบ่ตาย
ให้ตายกูก็บ่ตายกูก็นอนหลานซั่น ให้ตายให้ตายกูก็บ่ตายกูก็นอนหลาน
เมื่อนั้นจะไปเอาหมวกใส่คอ ยายตรวจเห็นนี่ในเฟซให้กากกาก หาแม่ก็บ่มี
ยิ้มหวาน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 ก็ยิ้มหวานยิ้มหวานเอ้ยยิ้มหวานหวาน
หัวไปที่ก็จะทำแล้วโกรธเนี่ย
นี่ยิ้มหวาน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 
ยิ้ม
เป็นไงเอ้ย
โอเค ยายจะไปน้ำหรือจะลง
ลง
บ้านจะเตรียมของดิ
เอาได้ลงด้วยบัตรเอาไหม
เอา อะไรนะ
มื้อแลงสิไป
จ้า บายบาย <laughs> กลับบ้านเราไป
คุณยายทวด
เอามือออกลูก
คุณยายทวดขึ้นบ้านละ
เชจ้า พี่น้อง นี่ละเด้อ เอาไว้สนิทซะก่อนนะพี่น้อง มาทดสอบรถเฉยๆนะครับ
ยิ้มหวานยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
สว่างสว่างเดียวพี่น้อง